จะทำผัดถั่วลันเตานะคะ ถั่วญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ หวานๆ กรอบๆ หวานๆ แล้วก็ใช้ผัดแบบโบราณค่ะ ใช้กุ้งแห้งค่ะ อันนี้แช่น้ำร้อนแล้วนะคะ ให้นิ่ม แช่ไว้ให้นิ่ม แล้วก็มีกระเทียมแค่นั้นค่ะ ผัดง่ายๆ เครื่องปรุงก็มีซอสหอย น้ำปลา ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาล กระทะร้อนแล้วนะ ใส่น้ำมันไปเลย ร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะ ใส่กระเทียมเจียวให้หอม ใส่กุ้งแห้งค่ะ ถ้าผัดแบบแห้ง กุ้งแห้งเขาจะแข็ง ใส่ซอสหอยนะคะ ซอสปรุงรส น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ ถั่วลันเตา ผัดพอสุกนะคะ ผัดไม่นาน เพราะว่า เราจะนี้ถ้าสุกไปมันจะไม่กรอบนะคะ ถ้าสุกไปจะไม่กรอบ ชิมดูว่าเติมอะไรไหม พอดีเลยค่ะ รสชาติอร่อยกำลังดี นี่ค่ะ แค่นี้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใส่จานค่ะ นี่ค่ะ ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งแห้งนะคะ ผัดพอสุกค่ะ สีจะเขียวสวยนะคะ กรอบ อร่อยค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ ถั่วเขียว โทษค่ะ ถั่วลันเตาเขียวๆกรอบๆนะคะ ใส่กุ้งแห้ง กุ้งแห้งนี้แช่น้ำก่อนนะคะ เขาจะนิ่ม เขาจะไม่แข็งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตักข้าวเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ